ผมนะตอนนี้สอนอนะมีอยู่แค่6 คน 6 คนนี้ฮะมันมี2 จังหวัด แล้วถามว่า3 คน 4 คนนี่ฮะ low techno ไม่เลยฮะ
ขณะนี้คณะกรรมการ
low technology ผมบอกเลยว่าสอนอเนี่ยไม่ใช่ดูถูกนะเรื่องจริงเลย
พัฒนาหลักสูตร
เพราะว่าถ้าคุยเรื่องนี้เขาไม่มีขนาดเฟซบุ๊กส่วนตัวเขายังไม่มีเลยพื้นฐานง่ายๆอันนี้เขาไม่มี
การใช้แท็บเล็ตเพื่อการเรียนการสอน รุ่นที่ 2 กำลังปรึกษาหารือกัน
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผมว่าไอ้ตัวเนี้ยมันปัญหาที่เราจะต้องช่วยกันตรงนี้นะ
ในเรื่องหลักสูตร ที่จะอบรมครู ป .1 ครูป
มันจะต้องเอากลุ่มของครูจริงๆแล้วเนี่ยโดยเฉพาะครูคอมพิวเตอร์ระดับมัธยมเนี่ยครับเขามาเพราะฉะนั้นเขาจะสอน
.2 และก็ครูม .1 ที่จะได้รับแจก
เพราะนักเรียนในโรงเรียนมัธยมเนี่ยเขาจะสอน
คอมพิวเตอร์ 1,600,000 เครื่องในปี
ทุกระดับไล่เนี่ยม.1 ม.2 ม.3 ม.4
2556
ถึงม.6 ไปแล้วเพียงแต่ว่าเราจะหาทีมงานเนี่ยไปให้นำเสนอนำความรู้เกี่ยวกับการใช้แท็บเล็ตในขั้นสูงนะเพราะ advance ขึ้นไปของเด็กเนี่ยนะผมเชื่อตรงนี้นะเพราะว่ามันจะค่อยไต่ไปทีละ step เพราะมันเป็นนโยบายของรัฐบาลมันก็ค่อยเป็นป.1 ป.2 ป.3 ป.4 นะถ้ารัฐบาลที่ดีหรือรัฐบาลไหนเข้ามายังไงแท็บเล็ตมันก็หนีไม่พ้นมันก็ยังอยู่ยังไงก็ต้องคือเราต้องมองไกลนะว่าตรงนี้ผมอยากจะฝากตรงนี้ว่า เพราะว่าจากการที่เราสนทนาผมเห็นว่าเพราะว่าเรา
โอ้ มาต้องชก ค่ะขอบคุณค่ะ เออพอดีรอบที่แล้วไม่ได้มานะคะ บางจุดก็ยังจอยไม่ค่อยติดยังไม่ชัดเจนนะคะ แต่คราวนี้อยากแลกเปลี่ยนตรงนี้แลกเปลี่ยนในฐานะครูผู้สอนดีกว่า นะคะ ถ้ามองภาพเมื่อเช้านี้เนี่ย ถ้าในรอบนี้เนี่ยจะพูดถึงของมัธยมม.1 ในฐานะที่ตัวดิฉันเองเนี่ยจะสอนเด็กมัธยมปลายเลยม.ปลายนะคะ ไม่ได้เริ่มม.1 หรอกเริ่มม.ปลายดีกว่าเรา แต่สิ่งแวดล้อมบริบทของเขาที่เขาเจอในสมัยเนี้ย คือเขาจับขึ้นมาเนี่ยทำไมต้องไปซื้อตัวนี้มาคู่กับตัวนี้เนี่ยในฐานะที่เราสอนม.ปลายนะคะ เรา ไปไม่ได้ นะคะ มันเป็นไปไม่ได้เลย ลักษณะของออนไลน์ทั้งหมดนะคะ ในเรื่องของการบริหาร เพราะว่าจะจัดกิจกรรมทุกอย่างผ่านกลุ่มออนไลน์ทั้งหมดเลย แล้วสิ่งที่เราเลือกเนี่ยเราไม่ได้ นะคะ เราจะผนวกในเชิงบูรณาการ ต้อง stop เด็กให้ได้ว่าเขาเข้ามาในห้อง นะคะ ไม่ใช่ว่าเขาจับเข้าหน้าคอมพิวเตอร์ปั๊บเนี่ย เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ว่า ตัวสื่อเนี่ยแท็บเล็ตตัวเนี้ยเข้ามาบริหารจัดการในเรื่องของการสอนให้ตรงที่